เห็นกันยังไงเหรอ ที่ไอ้แฟลชไดรฟ์จะแก้ทางซอมบี้ได้ ฉันก็ไม่รู้นะ แฟลชไดรฟ์นี่มันเครื่อง เป็นเครื่องยนต์มันจะแก้ทางซอมบี้แน่ก็ฉันจะไปรู้มา ก็นั่นน่ะสิ อืม กลับมาที่เก่า เละจริงๆ แล้วมันจะวางแผน ไอ้พวกโจรนี่ จะเอาแฟลชไดรฟ์ฉันแน่นอนฉันเก็บใส่ตัวไว้ก่อน ต้องหาทางเข้า จะหลอกละฉันจะทำลายกระแพงกั้นก่อน ตก ฉันตกได้ไงว่าเกือบแล้วเดี๋ยวนี้ ฉันมีไหวพริบอยู่ ต้องไปบอก ฟังมันเฮ้ย มีเสียงอะไรอ่ะ เสียงมันเปล่านะแบบได้อ่ะแล้วก็ต้องแก้ทางยังไงดีฉันจะไปได้ ฉันจะขโมยจากหมอนี่ไม่ได้ นี่มันจะขโมยของฉันเหรอ หันไปเถอะ คิดว่าจะขโมยฉันได้ ฆ่าศพฉันไปก่อนฆ่าศพฉันไปก่อนเลย เฮ้ยใคร ฉันเห็นแล้วเนี่ย เออเกือบไปแล้ว ฉันต้องแอบย่องมาด้านหลัง เอ้ยนี่แกทำอะไร แกจะขโมยแฟลชไดรฟ์ฉันใช่ไหม รู้ดี ไอ้พวกนี่รู้ดีจริงๆ ฮ่าฮ่า ทำอะไรน่ะน่าสนุกนะ เฮ้ย นี่แก ไม่ตามฉันมา สะดุดล้มไปสิ ปืนจัดการเลย ป้อมปืนยิงไม่โดน แกก็มาสิวะ นี่แกมันถึกจริงๆ เจ้าดำ นี่แก เป็นลูกน้องของซีนั่นเหรอ เจ้าหัวน่ะ นี่มัน แกคิดว่าจะสู้ฉันได้ ไม่ได้การ อย่างนี้แหละ เฮ้ย แกตายไปซะ แกลูกน้องสีกันเหรอ แก มันหายไปแล้ว บ้าจริง มันหายไปแล้ว แล้วมันใส่ซอมบี้มา ไม่ ก็ไปซะเจ้าไอ้ มาไม่เลิกนะ ซอมบี้ฝาแฝด นี่แกเป็นฝาแฝด นี่มัน ส่วนแก ตายไปซะ เอาศพก่อนดีกว่า อืม นอนไปซะ จมกอง ส่วนแก ศพไป ไปซะ ฉันขอให้พวกแกไปเกิดใหม่ซะ ขอให้ไปเกิดใหม่ซะเจ้าพวกโจรโง่ ไปเกิดใหม่เป็นคนดีเถอะ ฮ่าฮ่า ตายไปซะดี พังไปหมดเลยบ้านพวกนี้ บัดโถ เฮ้ย ไปที่อื่นดีกว่า น่าเบื่อจริงๆที่นี่ ทำมีทางไปอยู่ มาถึงที่นี่สักที คุกนี่หว่าคุกที่ไว้ขังพวกโจร ที่มีโจรอยู่ไหมเนี่ย ซอมบี้อีกแล้วเหรอฮะนี่แกจะไม่เลิกเลยใช่ไหม ไม่โดนหรอก ฉันยังมีอาวุธอยู่ ตายไปเถอะ อือหือ อือหือมากล้ากับฉันนะซอมบี้พวกนี้ ออกมานี่เจ้าพวกนี้กล้าจริงๆ เฮ้ย ขอเกาะฉันขอเกาะลงไปดูดีกว่า อืม อืม แน่นิ่งไปสิ อือหือ กระจอกจริงๆเจ้าซอมบี้พวกนี้ อืม ในลูกน้องฉันทำไม่สำเร็จจริงเหรอเนี่ย ว่าจะบ้าตาย น้องฉันเก่งจะตายเกิดมาจากเมือก นี่ นี่ มีอะไรบอกฉันให้แข็งแกร่งมันจะเจ็บ ฉันไม่ขายอะไรหรอกวันนี้ฉันไม่มีอะไรจะขายเลย อ๋อ แล้วเองล่ะเอ็กวีโน่บ๊อบ อืม อืม ผมไม่รู้ครับผมไม่ได้ไปฆ่ามาจากตะวันนั้น บ๊อบเอ็งรู้ไหม เอ็งเอ็งช่วยข้าได้ไหม เอะเอะเอะ แกก็นั่งนอนตายตลอด ไงซะ ไม่มีอะไรขาย แล้วแก รู้จักเจ้านี่ไหม ไอ้มนุษย์คนหนึ่ง เคยชอบที่เป็นนักล่าในการซอมบี้ และฉัน จะปล่อย ฉันจะปล่อยนี่เจ้าลูกน้องฉันก็ไม่สำเร็จ ให้ ฉันต้องเข้าไปท่อระบาย